ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ท่านผู้ว่าชัชชาติต้องปวดหัวนะคะเพราะว่าก็มีคนที่ออกมาพูดแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของท่านรวมไปถึงปฏิบัติการการกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชม เรื่องการประชุมสภากรุงเทพมหานครกลายเป็นที่จับตามองพอคลิปเก่าๆมันออกมาก็แชร์กันว่าท่านชัชชาติเนี่ยเคยเสนอคือเหมือนท่านมองเห็นอนาคตอะว่ามันจะมีเหตุนั่นเหตุนี่แต่กลับถูกตีตกทุกเรื่องเลยนะคะล่าสุดพอมีการประชุมนะคะก็ดูเหมือนว่าจะมีวิวาทะใหม่ที่อาคารไอราวัตพัฒนาศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเขตดินแดงกรุงเทพเขาก็ได้มีการประชุมสภากรุงเทพมหานครสมัยที่2ค่ะครั้งที่1ประจำปีช่วงหนึ่งเนี่ยทางด้านสสกเขตพญาไทนะคะคุณพีรพลกนกวลัยจากพรรคเส้นด้ายตั้งกระทู้ถามสดคือตอนนี้เขาไปคุยกันเรื่องของการเตรียมรับมือเรื่องของสถานการณ์โรคไข้หวัดใหญ่ในกรุงเทพจากสถานการณ์ไข้หวัดใหญ่ที่กำลังระบาดรุนแรงตั้งแต่ต้นปีอะค่ะจนถึงตอนนี้เนี่ยมีคนป่วยไข้หวัดใหญ่แล้ว 160,000 รายกลุ่มเสี่ยงทุกคนถือเป็นคนไทยต้องดูแลคนไทยให้มากกว่านี้ดูแลทุกคนให้ได้รับการฉีดวัคซีนให้ครบถ้วนผู้ว่ากทม คือเหมือนกับจะกระตุ้นให้ท่านเนี่ยหันมาดูแลคนที่เจ็บป่วยนี้ด้วยนะคะไม่ใช่โฟกัสไปที่การกู้ตึกอย่างเดียวนะคะก็มีบางคนเนี่ยเขายากจนเขาไม่มีเงินไปฉีดวัคซีนเป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยก็เลยตั้งคำถามนะไปที่ท่านชัชชาติว่าคนเหล่านี้ท่านจะดูแลอย่างไร เรื่องนี้ท่านชัชชาติก็มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่ากทมคุณทวิดานะคะเป็นคนตอบคำถามในช่วงท้ายคุณพีรพลก็ยังมีการฝากถึงคุณชัชชาติด้วยค่ะบอกว่าต้องดูแลประชาชนมากกว่านี้ท่านต้องทำงานเชิงรุกไม่ใช่ตั้งศูนย์สาธารณสุขแล้วรอประชาชนมาหา7กลุ่มเสี่ยงเป็นคนไทยท่านต้องดูแลคนไทยให้มากกว่านี้ คือท่านก็ไปวิพากษ์อย่างแรงเลยนะคะบอกว่าจุดที่ท่านชัชชาติไปทำงานตอนนี้ เขาตายหมดแล้ว คือใช้คำนี้ค่ะคือไปดูคนตายทำไมไม่หันกลับมาดูคนเป็นในลักษณะนี้นะคะบอกว่าให้เร่งฉีดวัคซีนกันจะดีกว่าฟังทางสกเขตพญาไทเขาตั้งคำถามค่ะ
ถ้าผมไม่ทวงถามเนี่ยแล้วท่านจะออก เดินสำรวจไปฉีดไหม สิ่งเหล่านี้นะครับท่านต้องดูแลประชาชน ให้มากกว่านี้นะครับไม่ใช่ตั้งอยู่ในที่ศูนย์สาธารณสุขแล้วรอให้ประชาชนมาหา7กลุ่มเสี่ยงนั้น เป็นประชาชน คนไทยนะครับ ท่านต้องดูแลประชาชนคนไทยให้มากกว่านี้ครับ ท่านไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย เขาเสียชีวิตหมดแล้วนะครับ แต่คนไทยที่ยังไม่เสียชีวิต ท่านต้องหันกลับมาดูแลนะครับ กลับมาฉีดวัคซีนให้คนที่ยังไม่เสียชีวิตนะครับ ขอบคุณครับ
อันนี้คือประชุมกัน
เมื่อวาน
เมื่อวานมีประชุมสภากทมเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าประเด็นที่มันร้อนเมื่อวานเนี่ยก็คือเรื่องนี้แหละค่ะที่ทางท่านสกเนี่ยห่วงคนที่ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วก็ไปกระตุ้นท่านชัชชาติว่าอย่ามัวแต่ไปดูแลคนตายให้มาดูคนเป็นเนี่ยเสียชีวิตหมดแล้วคือคำนี้แหละท่านชัชชาติลุกเลยนะคะคือท่านไม่ไหวเลยนะท่านบอกว่าอุ้ยคุณอย่ามาพูดแบบนี้ผมทีมงานหน้างานทีมงานหลังบ้านครอบครัวของผู้สูญหายเรายังมีความหวังว่าจะมีผู้รอดชีวิตขอความกรุณาท่านอย่าใช้คำพูดว่าเสียชีวิตหมดแล้วค่ะ
ครับ
เราก็ยังมีความหวังว่ามีผู้รอดชีวิตนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าขอกรุณาอย่าใช้คำพูดว่าผู้เสียชีวิตหมดแล้วนะครับเพราะว่ามีญาติผู้เสียหายที่มีความหวังอยู่ครับขอบคุณครับ
นี่แหละค่ะล่าสุดเมื่อคืนนี้นะคะทางพรรคเส้นด้ายก็ยังเดินหน้าเรื่องนี้ต่อแล้วค่ะไปโพสต์ใน Facebook นะช่วงหนึ่งบอกว่าเมื่อการตั้งคำถามว่าคนไทยควรได้วัคซีนก่อนกลายเป็นดราม่าเขาถามถึงความล่าช้าในการจัดสรรวัคซีนเขาถามถึงจำนวนวัคซีนที่ใกล้จะหมดอายุในคลังเขาถามว่าวัคซีนหายไปไหนหมื่นโดสราชการอย่างกทมมีการทุจริตหรือเปล่ามีการเสนอให้กทมทำงานเชิงรุกเข้าถึงกลุ่มเสี่ยงเด็กต่ำกว่า2 ขวบผู้ป่วยติดเตียงรวมถึงตั้งคำถามว่าเหตุใดเราจึงยังรอให้คนไทยเข้าคิวรับวัคซีนแทนที่จะเดินเข้าไปหาคนที่ต้องการความช่วยเหลือคำถามเหล่านี้คือต้องได้รับคำตอบเชิงนโยบายแต่น่าเสียดายสิ่งที่เขาได้รับกลับมาคือดราม่าแล้วคำพูดที่วิพากษ์วิจารณ์พูดว่าเขาวงเล็บพม่านะคะเสียชีวิตหมดแล้วแต่คนไทยที่ยังอยู่คุณควรกลับมาดูแลมาฉีดวัคซีนก่อนจะไปห่วงคนพม่าใต้ซากตึกสตง.ข้อความนี้กลับกลายเป็นว่าถูกตีความค่ะว่าเหยียดเชื้อชาติหรือไม่ทั้งที่ทางพรรคเส้นด้ายเขาขอชี้แจงนะว่าประโยคนี้เนี่ยเขาสะท้อนว่าหลัง 72 ชั่วโมงที่เป็นชั่วโมงทองคำทางการแพทย์แล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสน้อยแล้วที่จะเจอคนรอดนะคะดังนั้นที่สก.พีรพลพูดเนี่ยก็คือเวลาทองคำมันผ่านไปแล้วไง การเห็นใจต่อผู้เสียชีวิตไม่ควรเป็นข้ออ้างในการเบี่ยงเบนประเด็นพรรคเส้นด้ายขอยืนยันว่าคำถามมีความโปร่งใสไม่ได้เหยียดชาติพันธุ์นะคะแล้วก็ไม่อยากให้ท่านชัชชาติเนี่ยเลี่ยงในการตอบคำถามเรื่องปมวัคซีนด้วยค่ะ